ทำอะไร
พอดีมีเอกอุบิเหตุ
อะไรนะ
อุบิเหตุนิดนึง
ทำไม
เออพอดีฝนตกไงวันนี้ฝนตก ดีนะเอาเกงไปอีกตัวหนึ่งโหชุ่มเลย
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาอยู่กันที่งาน Motor Expo เอ้ย
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ auto salon Bangkok Auto Salon เรียกบางกอกดีวะบางกอก
แย่แล้ว แบงคณะกับ Bangkok บาง
บางกรอบ
Bangkok
บางกรอบ
Bangkok บางกอกฮะ
หิวหิว
อยากกินพิซซ่า
ใช่หิวมีปะวะมีดิ
เออ มึงไปเลยจ้างหน้าเลย
กายเลี้ยงนะ
จ้าง
เออ
เอ้ยอ๋อ
นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะ
ครับผม
พามาชมรถในงานเฮ้ยกระจก
เออเจอตายแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูรถในงาน Bangkok Auto Salon ว่ามีอะไรบ้างเด็ดๆนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสวันนี้อาจจะได้เจอกับ
ครับผม โมกี้
Smoky Bike
ฮะอ่ะเข้าเซเว่นเลยอร่อยดี
Smoky Nagata นะครับ สรุปแล้วก่อนจะเจอ Smoky เราหาของกินก่อน
เออ
หิวข้าว
มีร้านไหนไปกินข้าวก่อนไป
กายจะกินอะไร
ฮะไม่รู้กินอะไรก็ได้ไปปิดกล้องก่อนกินก่อนหิว
กินนี่
ฮะ
เอาปะ
ไม่เอาไม่อร่อย
ไม่เอา นี่เราเดินวนทำไมเนี่ย
หาก่อนเลยดูก่อนเดี๋ยวเออ
เราจะเดินวนอะไรกินเคฟปะกินเคฟปะ
เงาเนี่ย
เคฟไหม
ฮะไม่เอาเคฟอะ
ไม่เอาไม่เอาเคฟ
ไม่เคฟ
อะไรเนี่ยจะกินอะไรเนี่ย
ดูก่อนแค่นี้แหละปิดกล้องก่อนโอ้โหจะอะไรนักหนา
เออเออโอเคโอเคโอเคกินข้าวกินข้าว
ตีแม่งเลย
A few moments later.
ไฮโซกายเป็นเด็กน่ารัก
ท่อนนี้ขอตัดออก เดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อบัตรก่อนเราซื้อบัตร ให้น้องกายแป๊บนึง
เออ
เอาหนึ่งใบครับ อ่าเดี๋ยวโอนจ่ายครับอันนี้เนาะไปบัตร
โทษโทษนะ
เอาละ
ฮะ
สแกนสแกนสแกนลงอันนี้ก่อน
สแกนสแกน
สแกน
แป๊บนึงเดี๋ยวคนต้องรีบรอกันอย่างนั้น เฮ้ยสแกนไม่ได้วะ
อ่ะ
ต้องใช้ไลน์ปุ๊บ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  เฮ้ยไม่ติดด้วยวะ กูไม่ได้เข้างานแน่เลย let's go let's go แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับทุกคนปุ๊บ
เจ้าฝั่งไหนเจ้าฝั่งไหนเจ้าฝั่งไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว
love you
อันนี้ไม่ติดแล้วนะ อะไรนะ auto salon มันคืองาน อะไร
auto salon น่าจะน่าจะเกี่ยวกับพวกทำผมมั้งเนี่ยมันบอกเนี่ยดูนะแล้วก็นั่งทำผมแบบ auto automatic อะไรเงี้ยน่าจะใช่นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก็พี่ไม่ได้บีบไปเลยผมมาผมยังไม่รู้เลยคืออะไร
auto salon คืองานเกี่ยวกับงานโชว์รถตกแต่งเออ
อ่าแล้วทำไมเขาต้อง auto salon
ซาลอนก็คือการแต่งไง auto คือ
อ๋อ
automobile automobile salon เออ
เราปกติได้ยินแต่ซาลอนเนี่ยแบบทำผมอะไรเงี้ย
โอ้ชีวิต
สวัสดีสวัสดี
ถึงแล้วถึงแล้ว ชึบ คันนี้
ครับผม
อันนี้คือ Supra
ซูเปอร์
ของพี่เบียร์ใบหยก
ใช่ความลับขั้นสุดยอด
คันสุดยอดนะฮะก็ก็ใช่แหละก็ใช่แหละ
แต่แต่แปลตรงตัวไงแปลตรงตัว
ใช่ใช่เป็น part Top Secret นะครับ
อ่า ครับผม
part Top Secret
ใช่แล้ว
หล่อมากแต่เดี๋ยวตอนนี้ติดตรงนู้นอยู่นะครับเขาเขาถ่ายอยู่
อ่าใช่
เราเลยไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้เดี๋ยวรอรอเขาถ่ายเสร็จก่อนแต่พาดูพาดูห่างๆสามารถศูนย์ไม่ใช่
ตอนนั้นก็เป็น สามห้า เฮ้ย
จี ที อาร์
โน
อาร์ สามสิบห้า นะครับ
อ่า
Top Secret
Top Secret
โฉมใหม่ล่าสุดหล่อมาก ถ้าวันนี้มีโอกาสก็อาจจะได้เจออ่า
อ๋อนึกว่านึกว่าจะมีโอกาสจะได้เอากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ก็ก็ก็ดีนะ
เออ
ก็ดีนะก็ก็
ก็ดีนะ
ไหนพี่บอกอยากได้สามห้าไม่ใช่
ก็แบบว่า
เอออยากได้สามห้าไหมเหรอ
อืม
พอดีเลย
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
Never
รู้ไหมว่าเราเจออะไร
ของ
ของเลย
ไม่คิดว่าจะเจอ
โอ้ ได้เจอแล้ว โอ้โห ยังเซ็น จี ที อาร์
โคตรเลย
ยังเซ็น จี ที อาร์
สุดยอด
ได้เจอตัวเป็นแล้ว
แม่งขนลุกสัตว์
คือแบบ
ไม่ไม่เคยรู้สึกงี้นะ
อยากเจอนานมากใช่
เชี่ยผมผมผมแม่งไม่เคยรู้สึกงี้เลย
อันนี้มุมตรงปะเนี่ย
เฮ้ยมุมตรงไม่รู้เอียงก็นี่เราไม่คิดว่าจะเจอนะตอนแรกอ่ะคือที่เราหมดหวังอ่ะคือเราดูเราคิดว่าเขาไปแล้วแต่ถึงว่า mission วันนี้เราสำเร็จใช่ไหม สำเร็จแล้ว
เราพักดูรถต่อดีกว่า
ไปลุย let's go
เรามาดูลายเซ็นสโมกี้กัน
ใช่เมื่อกี้ที่เราที่เราเห็นเขาเซ็น
โอ้ย
บอกให้
เท่มาก ขลังสุดๆอ่ะ
ถ้าครั้งหน้านะถ้าผมเจอนะบอกให้นะผมจะให้เขาเซ็นบนแขนแล้วผมจะไปสักที่ร้าน
จริงไหมเนี่ย
จริง
เขาเขาจะเซ็นให้มึงก่อนป่ะ
นี่นี่รอยนิ้วมือสโมกี้
ไหน
เอ้ยเรานี่มันโตกี้เอ้ย
นี่นี่นี่เขาจับ
เอ้ยอ่า
อ่า
จำเป็นต้องรู้ป่ะวะ
ดูกันแต่ก็แลกันแล
เมื่อกี้เราเห็น Supra ของพี่เบียร์ไปแล้วเป็นตัว
อ่าใช่
Top Secret จี ทีสามร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูคันนี้เรียกว่า
เขาเสร็จครับผม
one of one hundred ถ้าตามเพจนะหนึ่งหนึ่งในหนึ่งร้อยคัน
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แต่มีในไทยตอนนี้รู้สึกจะคันเดียว
คันเดียว
สองคันใช่ไหมคันสองคัน
มีสองคัน คันหนึ่งอยู่ที่ดีเจภูมิ
เออ
อีกคันหนึ่งอยู่ที่
อ่า
อ๋อ
รถซิ่ง
แต่คันเนี้ยแต่คันเนี้ยคือคันแท้ๆที่โชว์
อ่า
ที่โชว์ในงาน auto salon ญี่ปุ่น
อ่าฮะก็คือชิปมา
อ่า ถูกต้อง
อ่าโอเค
นั่นก็คือนี่เลย เบลลี่
เฮ้ย
เอ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยเหมือนด้วยประเด็น
ก็คือ คือ Supra Veilside เป็นตัว Veilside สี่ห้าศูนย์เก้า
อ่า
จี ที อาร์ นี่ชื่อรุ่นเขานะครับ
ดูหรูขึ้นมาใช่ไหมเขาเรียกดูหรูขึ้นมาเลยนะ
คือใครไม่รู้มองตอนแรกนี่ เอ๊ะ รุ่นอะไรวะ
ใช่
เออเนี่ยกระจังหน้า กระจังหน้ารู้สึกว่าจะคล้ายๆของเบลลี่เนาะ
อ่าใช่
เห็นเขาว่าว่ากันว่าเป็นกระจังหน้าเบลลี่เลย
อ้าวใช่เหรอ
แล้วก็ไฟหน้า อาร์ แปด
อื
อ่า
ม
Is that a Supra?
yes sir.
Yes. ล้อนี่ อันนี้ล้อจะเป็นสำหรับสำหรับ part นี้เลย ล้อหน้าจะเป็นขอบ ยี่สิบ
อ่า
ล้อหลังขอบ ยี่สิบสอง
เช็ดโจ้โคตรใหญ่
ดู
มันใหญ่แบบ
ดูไซส์ดูไซส์
ดูไซส์ดิ
ดูไซส์ดิ
อ่าเดี๋ยวนะ
นี่นี่ดูไซส์ไซส์ไซส์ยางเลย
เดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่ใส่เบรกแล้วอะ